ถ้าหากว่าเราหนีบขาตั้งไว้ที่คันธนูเนี่ย แล้วยิงมันจะมีผลอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทดลองในระยะ ห้าสิบ เมตร
ใช่ ก็ธนูที่ผมถืออยู่นี้นะครับผมก็น้ำหนักตั้งไว้ประมาณ สี่สิบ ปอนด์นะฮะทำการเซตศูนย์ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กลุ่มอยู่ที่เหลืองจะส่งผลต่อความแม่นยำอย่างมีนัยสำคัญอย่างไรบ้าง
อ่า
อ่านะครับผม อ่ะเออ
อืมมีเสียงแป๊ะ
อ่านะครับผมก็อยู่ที่เป้าอ่านะครับแน่นอนก็คือว่าถามว่ามีปัญหาอะไรต่ออุปกรณ์ไหมไม่มีเพราะเนื่องจากว่า
ใช่
kickstand รุ่นใหม่ๆเนี้ยก็จะทำเป็น coat ยางมีค่อนข้างแบบ safe
ใช่ครับ
safe ความเสียหายอะไรไว้อยู่แล้ว
มันก็อารมณ์เหมือน dapper อ่ะ
ใช่นะครับสมมติฐานที่เรามีอยู่นะตอนนี้ก็คือว่าหากยิงไปเนี่ยด้วยน้ำหนักของลิ้นที่มันเพิ่มขึ้นมันอาจจะไปทำให้หน่วงทำให้การทำงานมันช้าลงส่งผลทำให้มันอาจจะสูญเสียพลังงานออกไปบ้าง
เออ อ่า อ่า
อ่านะครับก็
อ่าฮะ
หากเป็นไปตามที่เราคิดตามสมมติฐานที่เราตั้งไว้ก็ลูกก็น่าจะอยู่ต่ำลงนะ
เป็นรอยไหม
ไม่น่านะเพราะยางมันก็นั่นอยู่ดีอยู่ ไม่เป็นรอยอะไร
อ๋อ ลิ้มก็ยังโอเคดูดีฮะ ไม่มีรอยอะไรที่เกิดขึ้น
ใช่ครับอย่าอย่าซูมมากดิฝุ่นเยอะไม่ค่อยได้ยิง
เออ
นานๆยิงที นี่เอาคันนี้งัดออกมาเนี่ยเพื่อมาหาศูนย์ห้าสิบเมตรที่สนามนี้เลยนะ
เงียบ โดยเฉพาะ
ขอบอก
เออ งั้นเราจะไป
คันนี้ยิงยิงน้องแนงน้องแนงอยู่ที่ เอ ที อย่างเดียวไม่เคยยิงที่อื่นเลย
เออเราจะไปดูกันนะครับ หน้าเป้า
แต่พอมารู้ว่าต้องมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยแบกมาเลยเห็นไหมครับเต้น
เห็นครับ
เป็นไปอย่างที่คิด
ใช่ครับ
นะครับผม จากตอนแรกนะครับที่เราเซตศูนย์เอาไว้เนี่ยอ่าเราศูนย์กลุ่มลูกเนี่ยเข้าที่เข้าเหลืองแล้ว
อ่า อยู่ประมาณนี้
อ่าแต่ตอนนี้เห็นไหมครับว่าลูกมันต่ำลง
ใช่ครับ
แล้วก็มาทางซ้ายเพราะอะไร
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างแรกแรงมันลดลงถูกไหมครับ
อ่า
เมื่อปอนด์มันเบาลงมันทำให้ลูกมันแข็งขึ้น
ใช่
ลูกแข็งขึ้นเลยออกซ้าย
ใช่ครับ
นี่หลักการป่ะ
อ่าถูกต้องดังนั้นนะครับอย่าเผลอนะครับหนีบ
อ่า เออ
kickstand แล้วยิงนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
<laughs> อ่า
นะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้คุณเสียแต้มเสียคะแนนไปแน่นอน
เสียไปเยอะนะ
นะครับ
อันเนี้ยดูแล้ว
ใช่ นะครับ นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ช่วงแข่งอะไรก็เถอะนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นอยู่นะครับว่าอ่ามันทำส่งผลทำให้อ่าความแน่นอนของศูนย์นะครับอ่าอะไรนะนะ
<laughs> เออฮะ
พลังงานที่มันตกมาที่ลูกธนูมันลดลง
มันลดลง ใช่ครับ
นะครับผม
ส่งผลต่อลูกอย่างเป็นระบบหลักการ
<laughs> นะครับ
ดังนี้ <laughs> อ่าฮะ
โอเคนะครับก็หวังว่าก็น่าจะเคลียร์
เป็นประโยชน์ได้นะ
ใช่คือมันก็เคลียร์ปัญหาคาใจหลายคนกูเชื่อว่าหลายคนคือหลายคนที่แบบคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นฟะ
เออ เออ เออ
อ่านะครับอันนี้ก็คือก็นะด้วยความคึกปวกความเกลียนหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
นะครับความเมาบรรยากาศด้วยบรรยากาศมันฟินจัดก็เลยเล่นอะไรเกรียนๆกันหน่อยแล้วกัน
เออ นะ เราก็ต้องมีอะไรเกรียนๆบ้างแต่เกรียนแล้วก็มีสาระอยู่ไงเออประมาณนี้นะครับ
ครับผม โอเค
ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับด้วยนะครับ วันนี้ก็สำหรับเรื่องเกรียนๆวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย
ครับก็เนื่องจากว่าวันนี้นะครับเราอยู่ที่สนามยิงธนูชื่ออะไรนะ
แล้วเราจะมาดูกัน
เป็นสนามแบบใหม่แบบใหม่ไหมใหม่จริง ๆ เลยนะครับ
อยู่ที่ลำพูนฮะ
ที่จังหวัดลำพูน เพลินถึงจิต อ่าสนามยิงธนูเพลินถึงจิตอยู่ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ
ใช่
ขอบอกว่าหากมีโอกาสนะครับ แวะเวียนมาเยี่ยมนะครับ สนามอ่ะหมุนกล้องดูรอบๆนี้ขอบอกว่าโคตรสวย ไม่ใช่แค่สวยโคตรสวย
บรรยากาศ ดี
คุยกับพี่ที่เขาอยู่แถวๆนี้นะครับ พี่เขาก็ยังบอกเลยครับว่าแถวนี้นะครับ หลังเขา
หลังเขาครับ
นะหลังเขา คือคือไม่ใช่ไม่ใช่แบบบ้านนอกหลังเขานะครับ แต่หมายว่าคืออยู่หลังเขาจริง ๆ
ใช่ฮะ
ดังนั้นนะครับ พวกอากงอากาศหมอกเบิกอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะไหลลงมาจากเขาลงมาที่นะครับ
ใช่ฮะ
พื้นที่แถวๆนี้ที่อำเภอแม่ทานี้
ใช่ครับ
นะครับ ผมอากาศเมื่อเช้าสุดยอดมาก
หมอกลงเต็มๆนะครับ เราก็จะได้บรรยากาศดีๆ
ครับ
กับการยิง feeling ดีๆนะฮะ ถ้าใครอยากลองดูแบบว่าอารมณ์แบบ ยิงกับตัวเองอยู่กับตัวเองมันน่าจะแบบว่าช่วยได้ดีนะฮะ
ใช่ครับผมอ่าโอเคอ่ะ
เออ เรามายิงกันดีกว่าครับฝึกความลุ้นเนี่ยฮะ
เออเดี๋ยวนะนะ ใช่